สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักความรักความสัมพันธ์ของคุณใน 1-16 กันยานี้ นะจ๊ะเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรบ้าง การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดมีรักดีๆก็เลื่อนผ่านเลยไป ส่วนใหญ่ที่อาจารย์จะดูจะเป็นรักซ้อนรักสามเศร้ารักที่ไม่สมหวัง ถ้ารักดีๆชีวิตมีความสุขดีแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าจะดูไว้เป็นไกด์ไลน์บันเทิงได้หมดได้หมด มากันที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ 1-16 กันยามาดูดวงของคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตนะคะ เพื่อเอาไว้ตั้งรับ อาจจะเกิดแล้วกำลังเกิด อนาคตกำลังเกิดอะไรประมาณนี้มา อาทิตย์จ๋า The High Priestess เป็นไพ่พลังงานหลักเลยนะจ๊ะ The High Priestess เป็นไพ่ของความรู้สึกซ่อนเร้น ปิดบัง ความรู้สึกคนมีเสน่ห์มีความรักเหรอจ๊ะอาทิตย์ มีความรักว่าไปรักใคร หรือใครมารักคุณ ความรักกับคนเก่าคนใหม่หรือเปล่า นะจ๊ะโอ้นะทำไมทำไมทำไมอ่ะโอเค เดี๋ยวนะอาจารย์ขอวางไพ่ให้หมดก่อนนะ มันโสดนะไพ่มันขึ้นว่าโสด แต่ไพ่มันขึ้นว่าแอบรัก แอบมีใจ แอบซ่อนใครไว้ในใจ The Lover นั่นไงเห็นไหม อ่ะโอเคไพ่ของคุณค่ะไพ่ใบแรกนะคะ เป็น The High Priestess The High Priestess มองถึงสถานการณ์เชื่อไหมว่าอาทิตย์งานคุณเงินคุณมองไม่เห็นเลย เห็นแต่รัก บางทีไพ่ออกมาจากจิตใจออกมาจากความรู้สึกของคุณอาจชั่วโมงนี้ หรือพระณเพรานี้ คุณอาจจะกำลังโฟกัสหรือใจของคุณเน้นหนักไปทั้งเรื่องของความรักก็ได้นะคะ การเงินการเงินการเงิน ก็เงินช่วงนี้ก็ ใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ ก็มือเติบอยู่นะ คือใช้เงินแบบว่าชอบอะไรก็แพงแค่ไหนฉันก็จะซื้อนะจ๊ะ คุณเป็นคนเก่ง มีไหวพริบปฏิภาณดีเลิศนะคะ มีเซนส์ดีด้วย เป็นคนมีเสน่ห์ มีเซนส์ดี คืออะไรก็ตามให้พิจารณาในเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาอย่างชาญฉลาดนะคะอาทิตย์ นะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเซนส์นำทางคุณได้ นะ ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การเดินทางหรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศจะค่อนข้างดี หรือทำงานบนโลกออนไลน์ ช่วงนี้ถ้าทำงานบนโลกออนไลน์ สร้างตัวตนอาจจะมีรายได้เข้ามาไพ่ของ9เหรียญคุณยังมีสตางค์คุณยังมีความเงินของคุณการเงินหน้าที่การเงินยังมีความมั่นคง หรือในบางคนอาจจะได้ร่วมงานกับคนอายุน้อยกว่า เป็นความรู้สึกที่ดีๆมีความสามารถที่สามารถจะไปกันได้แต่คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้คุณอาจจะชอบทำอะไรคนเดียวคิดคนเดียวทำคนเดียวอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ต้องมีคนที่ปรึกษาหารือเพราะฉะนั้นคุณอาจจะปรึกษาหารือกับคนที่อายุน้อยกว่า บางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดการตัดสินใจในการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคถ้าคุณไม่เลือกตัดสินใจปัญหาจะคาราคาซังไม่สามารถจัดการได้แต่ตัวคุณเองยังเป็นคนที่แบบ ย้ำคิดย้ำทำวนไปวนกลับคิดคิดแล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงประมาณนี้ เราก็มีความสับสนในตัวคุณเองคุณยังสับสนในตัวคุณเลยแล้วใครจะรู้ตัวตนของคุณได้ความคิดของคุณสับสนไปหมดเหมือนจะคิดจะทำแต่ไม่ทำคิดจะทำดีไหมไม่ทำคิดจะทำไม่ทำอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นการคิดวนเวียนที่จะทำไม่ทำอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยยังเป็นลักษณะของการพายเรือในอ่างน้ำคิดแต่ไม่ทำคิดแต่ไม่ทำคิดจะตัดสินใจแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจลังเลอยู่มากแต่มันถึงเวลาละเหมือนคุณจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยความเข้มแข็ง นะจ๊ะหรือบางคนกำลังตัดสินใจที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนมีหุ้นส่วน partner กับใครบางคน อาจจะคุณอาจจะไปศึกษาต่อเรื่องของการทำร้านอาหารการทำกาแฟเหมือนตอนนี้คุณกำลังสนใจอะไรอยู่อย่างหนึ่งและคุณจะใฝ่รู้หาความรู้กับสิ่งที่คุณสนใจนั่นแหละคุณเป็นคนชอบค่อนข้างเรียนรู้นะอาทิตย์นะ พอคุณสนใจคุณใฝ่รู้คุณก็จะแบบพยายามทำตามแบบมีตัวอย่างให้ดูบางคนไปดูคลิปแล้วก็ทำตามคลิปอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้น ไพ่ความรักไพ่ความรักความรักเจ้าค่ะ มีคนมาหยิบยื่นไมตรีนะเป็นคนมีเสน่ห์บอกแล้วว่ามีเสน่ห์มากหรือในบางคนเข้าไปอยู่ในความรักที่เป็นเติร์ดความรักที่เป็นความลับเพราะฉะนั้น ความรักเนี่ยเหมือนเรารักกันคุณอาจจะยังดีลกับคนเก่าๆอยู่หรือคนใหม่ที่เข้ามามีคนใหม่ที่เข้ามาเป็นเด็กกว่าคนเก่าด้วยแหละทั้งคนเก่าคนใหม่นะบางคนบางคนบางคนแต่รักนี้เลือกไม่ได้รักนี้ไม่สามารถคอมมิตได้ผมได้คิดความต้องการ อยากจะสานสัมพันธ์ถูกอกถูกใจถูกต้องแต่มันเหมือนไปกันได้ยาก เขายังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณหรอกหรือว่าคุณยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาก็ตามนะคะในบางคนเข้าไปอยู่ในรักซ้อนเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้ นะคะช่วงนี้นะคุณอารมณ์ของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อารมณ์ของคุณอาจจะประมาณเหมือนแบบ ปิดบางๆซ่อนเร้นพยายามปิดบังซ่อนเร้นตัวตนหรือคุณตัวคุณเองไว้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะไหนดูซิว่า บางคนโสดอยู่นะบางคนโสดอยู่แต่ถามว่าโสดแล้วมีรักได้ยังไงอาจารย์ก็โสดแล้วแอบรักเขาหรือแอบคบใครก็ตามแต่ในฐานะของคนที่เห็นในสังคมคือฉันโสดฉันไม่มีใครอารมณ์เนี้ย คุณอาจจะให้ระวังในเรื่องของการมีรักที่สิปิดบังซ่อนเร้นหรือรักลับๆให้ระวังเรื่องนี้จงหนักเพราะเรื่องนี้มันเป็นความรู้สึกของอารมณ์ที่เรา in love กับใครสักคนแต่ความเป็นไปไม่ได้ไม่มี ไม่ค่อยยังไม่มีให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยคิดดีๆกับความสัมพันธ์ใหม่ๆคิดดีๆกับเด็กที่จะเข้ามานะจ๊ะอาทิตย์จ๋า อาจารย์มองถึงการตัดสินใจในเรื่องของความรักแหละคุณตัดสินใจไม่ได้เพราะรักเขาปะจะตัดสินใจทำอะไรก็ยากคุณเป็นคนเก่งนะบอกแล้วบางคนตัดสินใจที่จะจบจากความสัมพันธ์หรือบางความสัมพันธ์มันจบมันถล่มทลายไปแล้วคุณอาจจะตัดสินใจว่าไปง้อเขาดีไหมคุณจะกลับไปตรงนั้นไหมเราควรให้อภัยซึ่งกันและกันไหมกับความรักตรงนั้นอารมณ์นี้หรือบางทีคุณอยากจะไปขอโอกาสกับเขาคุณรู้สึกว่าการห่างเขาออกมารู้สึกถึงการที่เดินออกมาจากตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาอะคุณไม่มีเขาแล้วคุณเครียดคุณทุกข์คุณทรมาน อารมณ์นี้ ใช่เสียใจเสียใจเพราะความรักแต่คุณอาจจะมองอีกประเด็นหนึ่งนะ การตัดสินใจของคุณบางทีคุณอาจจะรู้สึกถึงการนิ่งเฉยรักนะเสียใจมากด้วยนะสิ่งที่เขาทำกับเราเราจะไม่พยายามกับความสัมพันธ์นี้แล้วเราจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเราปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามพรหมลิขิตกรรมลิขิตหรืออะไรก็ได้ลิขิตคือถ้าจะใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปคือคุณ เหมือนคุณจะนิ่ง อารมณ์ข้างในอ่ะมันตีกันกระจุดกระจายก็เต็มไปหมดแต่อารมณ์ภายนอกท่าทีภายนอกของคุณดูนิ่งมากนะจ๊ะแต่ข้างในอ่ะร้อนเป็นไฟ อารมณ์นี้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นน้ำอาจจะเป็นไฟอาจจะเป็นกันอาจจะเป็น เมถุนค่ะ อ่ะไปดูคนที่คุณรักกัน คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะเขาคิดยังไง โอ้เวนเทอร์ดาบ The Sun การตัดสินใจที่จะเดินออกมา The Moon เมื่อก่อนมันเคยมีความสุขแต่เราไม่มีความสุขเพราะอะไรบางทีเป็นเพราะเหตุของผลตัวตนของคุณความต้องการ ความรักที่มีความต้องการความปรารถนาจูงไม่แรงจูงใจนั้นน่ะมันเหมือนยากที่ผ่านมามันก็ทะเลาะกันนะมันมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเกิดจากความหึงความหวงมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่มันเกิดจากความหึงหวงเกิดจากความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับคนที่คุณรักเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เขามองเห็นว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น The Moon อะ จะเลิกก็ไม่ได้จะรักต่อก็ไม่ได้มันมีเหตุผลว่ารักต่อแล้วฉันจะเป็นยังไงอะฉันจะมีความสุขไหมกับการที่ฉันอยู่ตรงนี้ตอนที่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็ไม่ได้มีความสุขฉันจะเลิกไปฉันก็ไม่ได้มีความสุข เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ Temperance เขาต้องการอะไร Two of Cups ต้องการความใส่ใจต้องการความรักต้องการความชัดเจนที่มากกว่านี้ค่ะในบางคนอยู่ความรักที่ไม่ชัดเจนเขาอาจจะอยากได้ยินจากปากคุณหรือในการกระทำของคุณเองว่า คุณคิดยังไงกับเขาคุณรักเขาหรือเปล่าไอ้ที่เคยบอกว่ารักรักจริงไหมและการกระทำมันมีไหม เขาต้องการอะไรเหรอ บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจ ต้องการการหลุดพ้นจากความรักครั้งนี้มากกว่าจากที่เห็นเพราะเหมือนกับการอยู่ในความรักครั้งนี้มันจะปวดนะมันไม่ได้มีความสุขรักที่ต้องทนและทำใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทั้งๆที่เขาไม่ได้เต็มใจจะทำ เขาจะ take action อะไรไหม นิ่งค่ะความสัมพันธ์ของคุณสองคนบางคนอยู่ในอาการของห่างกันสักพักแต่ให้ต่างคนต่างมีเขาเรียกว่าถ้าทะเลาะกันอยู่นะให้ต่างคนต่างถอยห่างออกไปเพื่อทบทวนเพื่อดูความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะเอายังไงกันหรือเพื่อให้อารมณ์ของทั้งสองฝ่ายคลายลงก่อนเราค่อยกลับมาคุยกันใหม่ได้ไหมอ่ะประมาณนี้เขาจะ take ไหม take แน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ความในใจที่เขาอยากบอกถ้าเขาบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าบางครั้งเขาก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เขาอยากกลับไปรักตัวเองเขาอยากมีความสุขบ้างแล้วมันเหมือนกับที่ผ่านมาเขาไม่ได้มีความสุขกับความรักครั้งนี้เลย ไม่ถูกที่ผิดศีลธรรมไม่ถูกต้อง หรือเขารู้ทุกอย่างแหละในการที่เขาจะเดินเข้ามาจากจุดนี้แต่ว่าตอนนี้เขารับไม่ไหวแล้ว เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเกินไปเขารับมือไม่ไหวขอเขากลับไปยืนอยู่ในที่ของตัวเองขอเขาเป็นตัวของตัวเองก่อนขอให้เขารักตัวเองเป็นก่อนสิ่งที่ผ่านมาสอนให้เขารู้ว่าเขาเจ็บมาก อ่ะ คุณล่ะฝากบอกได้คุณจะฝากบอกว่าอะไร The Fool ค่ะ สี่ถ้วย คุณเป็นคนที่ค่อนข้าง จะควบคุมหรือ control จริงๆคุณอยากมีเขาไว้คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาแต่สิ่งที่คุณคิดคือคิดมากเพราะคุณเป็นคนชอบควบคุมไหม control ไหมคุณอยากได้อะไรเนี่ยคุณเป็นคนที่มีอำนาจ ในการควบคุม เหมือนคุณเป็นแบบนี้คุณต้องยอมคุณอ่ะบางทีคุณอาจจะพูดไปหรือไม่พูดไปก็ตามแต่คุณจะทำตามแต่ใจที่คุณสามารถจะให้คนอื่นโอนอ่อนผ่อนตามในสิ่งที่คุณต้องการได้คุณก็ค่อนข้างเอาใจนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากบอกคือกลับมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะคุณก็คิดเยอะคิดมาก คนเข้ามาคุณไม่ได้ใส่ใจ แต่ เขาอยากคุณกลับมา คุณอยากเขากลับมาอยู่ตรงนี้และเริ่มต้นกันใหม่ บางคนอยู่ในอาการของอยากให้คนกลับคืนกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจปรับอารมณ์เคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจหรือจริงๆกลับมาแต่ก็ไม่มีการอธิบายด้วยซ้ำทำเป็นแบบทำเป็นนิ่งๆทำเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เขาเรียกว่าอะไรลอยตัวเหนือปัญหาก็ไม่ได้อธิบายไม่ได้บอกแต่อยากให้กลับมาตรงนี้เพื่อเริ่มต้นกันใหม่ โอเคไหม อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว @afa0329y แล้วเจอกันค่ะ